ไปถึงจะเห็นก่อน เห็นเครื่องบินยากขึ้นอ่ะอันไหนเอออยู่ต้องไปอยู่บ้านที่บ้านอยู่ละ มันจะโค้งที่บ้านเราเนี่ย ย่าจะโค้งที่บ้านเราเลย ไอ้ก้ารู้ไอ้ก้าจะไปจะยากก่อน โอ้โหได้ตันเนี่ย
จะไปแม่
ฮะ
ไปซื้อของเล่นด้วยกัน
ไม่เหรอ
ซื้อของเล่น
ไปซื้อของเล่น ไปซื้อของเล่นจะไปฮ่องกงไปซื้อของเล่นให้แอคกัด
คือตกเก้า
ใหญ่มีก็
ฮะ
ใหญ่อ่ะ
ปืนใหญ่โอ้มีอีกอะ รับรอง
แม่จอบจ๋า สันในอ่ะ
ฮะ
สดูสันไหน
โซ่อะ
สันไหน
สไน
อ่ะ
ขอใครฮะโอ้
สไนเปอร์
สไนเปอร์อะ
สไนเปอร์กับเป็น
ย่าย่ำหูจักปืนมาอย่างเป็นมาอย่างวะ
มันเล่นเกมยิงปืน
อ๋อหูจักปืนสไนเปอร์ตัวเอง
มันเล่นเกมยิงปืนมันเล่นตัวไอ้มอดนะครับมอด
เออ
ตั้งเล่น
ทหารนะคะ
โห
แม่ขอดูปลาได้เหรอ เฮ้ยไปแบบ
มันเป็นแมง
ไหน
มันไม่เป็นแมง
ขอดูหน่อย
อืม
ขอดูหน่อย
มันเป็นแมง
ขอดูหน่อย
ไปไหนกันเราเป็นแฟนหอยกันเราเป็นแมงก่อน เออ
เออไม่เป็นครับ
จะดูเหรอ
ไม่เป็นไม่เป็น
ดูเหรอ ชื่อเหรอ
ไม่เป็นไม่เป็นอย่ากิน
ชื่อยัง
ห้ามกินลูกอมถ้า
แม่ขอดูปลา
นะ
มันไม่เป็นแมง
ถ้าน้องแอร์กล้ากินลูกอมละ
เฮ้ยขอดู ไหนไหนไหน
เคี่ยวบะหมี่เนอะกินของหวานเคี่ยวบะหมี่เนอะลูกอมห้ามกินลูกอ่ะอันนั้นเคี่ยวเป็นแมงเลยแมงคบอยู่ในนั้นเลย
ฟันดำปิดปีอ่ะ
เจ็บก็ ฟันก็ดำเจ็บก็เจ็บเอ้ยแม่แมงคบแมงคบเนี่ยแกเพราะว่าแมงอยู่ในเนี่ยในฟันเนี่ย <laughs>
มันเป็นยา
เอ๊ะ
เป็นยังอันลูกเป็นยังอัน ไม่เอาไอคิวดูข้างหน้าเนี่ยลูก ตำรวจมาก้าตำรวจมีก่อน
รถไฟอยู่ไหน แล้วรถไฟอยู่ไหนพ่อ
ไม่ออกบ้านออกอันโรงแรมมากี่โมงนะ
ออกโรงแรม8 โมงป่าย
จ้ะ
อืมเกือบ9 โมงแล้วคุณเนาะ
อืม
เราออกจากโรงแรมแล้วไปสนามบินเนาะสนามบินไปฝากสี่
อืม
แล้ว
สิ้น 400
รถไฟอ่ะพ่อ
เข้ากองบินก่อน
หาเข้ากองบินนะกะ
แม่
มาแบบสบายสบายเลย
เลย
ขอกินน้ำ
ก็เข้าป้าฟ้องบอกว่าเออ ไอ อีกทีนะถ้ามานะไอถ้าไปเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะเราผ่านกองบินนี่สบายดีป้าฟ้องว่า
ใช่ใช่ ใช่ ต้อง
ใกล้ก็ใกล้ว่ะ
ไปถึงอันไปถึงไอ้อย่างก็ไฟแดงหน้าแอร์พอร์ตท่านเขาก็ยูเทิร์นท่านเห็นเนาะ
แม่นละ แล่งกี้แม่จากสนามบินปุ่งออกมาห่างดงน่ะละ
กระเป๋า
มาถึงละปูนโว้ยวะ โอ้ป้าฟ้องบอกกี่กิโลเองคุณ
มวยไหน
16
16 กิโลเองเหรอ
ที่ไหน
จากสนามบินออกมาตังน่ะเอารถออกมาจากสนามบินนะพุ่งมาทางเส้นหางดงอ่ะ
มาเอาเดี๋ยวจะไปกินเอาละ มากินมากินมาบินโอ้
คันคลองหางดงนั่นนะ ออกมาถนนใหญ่น่ะ มาถึงละปูนที่ล่างรถ16 กิโลเอง
16 กิโลที่ไหนปี้แล้วหาวแล้วหาวแล้วบอก
เนอะถ้ามาทางซุปเปอร์พอฟ้องบอก30 กิโลเกิน
ใช่
ใช่
เออ ก็มาตอนนั้นประหยัดเวลาจัดหนัก
ลากขี่รถเครื่องเข้าในเวียงหลังออกไปเนี่ยเส้นหางดง
ก็นั่นน่ะ แม่ก็บอกป้าฟ้องว่าอันนั้นว่ามันล่าใจเส้นทางนี้ตลอด
ปี้นักอะ เหมาหัวทางแคบ
ประหยัดเวลาไปจัดหนักบอกประหยัดน้ำมันไปจัดหนัก <laughs> มาซุปเปอร์ป้าฟ้องบอกว่า30 กว่ากิโล
แห
ถึง
มาที่นี่ 16
มละ
อันนั้นก็ถึงเหมือนกันนะ30
กิโล
กิโลอ่ะมันแค่16 กิโลหนู
ฮะ กินน้ำแหมละโอ้
เอ๊ะเคยจะกินน้ำ
เอาป้าฟ้องบนถ่ายวิดีโออยู่ไง
โอ้ คุยกันเสียงดัง
<laughs> เอาว่าอู้เสียงดังกัน
แล้วรถไฟ
ไม่กินกันน้ำเยอะเด้อ
พ่อครับหลังรถไฟ
ครับ
แม่อยากกินแค่หมูนั่นน่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะไอ้
อยู่ไหน
คณะ road
หมูลำนี่หมูร้านนั่นน่ะ
กินน้ำไป
ไอ้ที่มันมากิน
กินจ้า
เดี๋ยวจะไปแย่งกันเดี๋ยวก็จะเป็นใส่แม่นะ ไอคิวไปโอมอย่างอันกาครึ่งเดียวครึ่งอันเดียว ไอคิวเอาปากออกกัน
มันลำวันนั้นนายกล้าไปกินกี่เตือนนะ
เออไปกินเมื่อใดมันลำกูเตอร์อ่ะ
น้ำปากครึ่งเดียวเหมือนน้องกินแน่ คออะคออะ
ถ้าพระฟ้องเราพระฟ้องกินเนี่ย
อ่ะเอกากินได้ฮะไอกาเอาปากเข้าซุปในแห่
พ่อก็กินก๋วยเตี๋ยวนะกะ
ฮะ
ก่อนก่อน
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอ่ะ
ตัวปากเข้าซุปในรูนี่กะ
มันเป็นน้ำข้นนะมันหอมนะละ
เออนั่นแหละเหรอ